เอาเอามาเรื่องอาชญากรรมหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ครับตำรวจสภ.เมืองตราดเขารับแจ้งเหตุยิงกันตายที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดทุ่งไก่ดักครับอยู่ที่หมู่ห้าตำบลท่ากลุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ
อืม
ก็ปรากฏว่าไปถึงเนี่ยโอ้โห เหล่าพุทธศาสนิกชนคนไปปฏิบัติธรรมนะพระสงฆ์ต่างๆนี่จับกลุ่มคุยกันด้วยความขวัญผวา
โอ้โห
เพราะว่าบนศาลานี่พบศพเลยครับพี่เอครับ
อ่าพบร่างของพระครูกิติสารโกศลนะครับ หรือพระครูนิยมวิไลวันนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งไก่ดัก อายุท่านก็ ห้าสิบแปด ปีนะครับ นอนมรณภาพจมกองเลือด
อืม
โดยเรื่องของเรื่องก็คือมือปืนรายนี้คือนายพินิจสิริรูปนะครับ อายุ หกสิบเอ็ด ปี
ครับ
ก็เป็นชาวบ้านแถววัดทุ่งไก่ดักนั่นแหละครับ
อืม
ก็มาขณะนี้เขากำลังปฏิบัติธรรมกันอยู่บนอาคารชั้นสองนะครับ
ครับ
ก็ถือถุงนมมาถุงนมกล่อง แล้วก็เป็นถุงพลาสติกเนี่ย ก็เดินเข้าไปแหวกฝูงชนเข้าไปเลย
อืม
ก็แล้วก็
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักตีสี่ครึ่งตีห้าเขากำลังทำวัดเช้ากันอยู่
ใช่ครับ
ทำวัดเช้า
ใช่ครับ
เต็มศาลาเลย
ครับ
ใช่ฮะ
ไอ้คุณพินิจเนี่ยถือถือถุงนม
เออใช่ถุงใส่นมอ่ะถุงใส่นมนมกล่องอ่ะ
อ๋อปิดบังไป
อ่าเหมือนจะไปถวายพระเงี้ยเดินแหวกเข้าไปเลย
อืม
พอไปถึงใกล้ตัวก็ชักจุดสามแปดออกมาจ่อยิงใส่สี่นัดซ้อนนะครับ
โอ้โห โอ้โหต่อ
ล้มลงมรณภาพต่อแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรม
ต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
เกือบหกสิบคนอ่ะคนที่อยู่ในศาลาก็ร้องกรี๊ดกัน
อืม
ครับ
ส่วนแกหลังจากก่อเหตุเขาก็เดินแหวกฝูงชนออกไป
ครับ
และในที่สุดแล้วไปมอบตัวกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ ผู้ใหญ่บ้านก็คือนายสมบัติสังเอียดนะครับ ส่วนเรื่องของเรื่องเนี่ย ตอนแรกเขาก็สันนิษฐานกันไปมากมายก็เบื้องต้นก็ว่า อาจจะเป็นประเด็นมาจากเรื่องหึงหวง
อืม
สันนิษฐานนะครับก็ไม่อาจจะไม่แน่ชัดก็คือเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ ตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
หมายถึงคนก่อเหตุกับพระเนี่ยนะ
เจ้าวาดครับ
เจ้าอาวาส
อ่า
อ่าแล้วก็โดยเจ้าวาดเนี่ยก็ เคยเป็นแฟนกับภรรยาของผู้
อ๋
มือปืน
คนมือมือปืนนะฮะ
ครับ
อครับครับครับ
ก็ไม่รู้อีท่าไหนอ่ะก็ มาช่วง ช่วงหลังๆก็คือคือคนคนมีอายุก็ต้องมาทำบุญทุกวันพระก็ไม่ได้
อ่า
คือไม่ได้ทำบุญบ่อยอะไรขนาดนั้นก็มาวันพระก็มา
ทุกวันพระมาปฏิบัติธรรม
ใช่มาปฏิบัติธรรม
ก็อายุหกสิบแล้วอะครับ
อืม
ก็รู้สึก
ประมาณว่าคนตายนี่หึงเมียใช่ไหม
น่า
เหมือน
อารมณ์ประมาณ
จะเป็นอย่างนั้น
กับว่า
นั้น
ครับ
มาทำบุญบ่อยเหลือเกินนะแล้วก็ยิ่งเจ้าวาดเนี่ยเป็นอดีตแฟนเก่าของเมียด้วย
ครับ อ่า
ไม่รู้ว่าจะลมพัดหัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โห
ครับ
ก็ทางทางท่านทางท่านผู้กำกับก็ให้สัมภาษณ์นะครับอาจารย์พันตำรวจเอกชิดพลยืนยาวผู้กำกับสภ.เมืองตากก็บอกว่า
ครับ อืม
ก็คืออาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้ก็ขัดแย้งกันมานานแล้วแล้วก็เวลามาที่วัดก็มักจะโดนท่านเจ้าวาดเนี่ยดุดุด่าบ่อย
อืม อืม
อื
อืม
แล้วประกอบกับช่วงหลังๆมีคนซึมเศร้า
ม
ก็คือเหมือนแพ้ทางกันมาแต่หนุ่มอ่ะ
อืม
นะฮะพอเป็นมีอะไรก็ดุกันบ่อยอะไรอย่างนี้
ไม่แต่ถ้าเป็นเรื่องหึงหวงอะไรเนี่ยอันนั้นชนะนะถูกไหม เออตัวเองได้ผู้หญิงไปอ่ะ ใช่ไหมแต่พระนี่มาบวชอะ
แต่มันก็สี่สิบปีแล้วนะครับ
อืม
มันนานมากแล้วนะ
นานมากแล้วนะครับ
มัน คือมันนานมากจะหึงกันข้ามปีอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
ถึงข้ามภพเลย
พบเลยเหรอ โอ้โหนาน
เอาเอา
<laughs>
มาก
เดี๋ยววันนี้วันนี้เขาอาจจะคลายทุก
ครับ
คลายความทุกข์อาจจะสอบสวนรู้เรื่องขึ้นเพราะเมื่อวาน
อืม
จะนั่งหน่อยพูดไม่รู้เรื่องเลย
อืมเอารอดูแล้วกันนะครับเรียกว่า โอ้โหเป็นภาพที่ติดตาติดใจคนที่เขาปฏิบัติธรรมเลยนะฮะเนี่ยอ่านะครับ
ใช่ครับ